หลังจากหญิงชรา ได้ ชักชวนพรานบุญไปรับประทานอาหารที่บ้านนั้น เขาก็ซึ้งในน้ำใจของแม่เฒ่าเป็นอย่างมาก เขาได้ตัดสินใจ ลากลับมา เพื่อที่จะเดินทางต่อไป โดย หญิงชราแปลกหน้านั้นได้บอกทางให้เขากลับบ้าน ให้เขาเดินลัดเลาะไปตาม แม่น้ำ โดยเดินตามแม่น้ำไหลไปทางไหนเดินไปทางนั้น นั่นคือปลายทางที่จะทะลุไปสู่เมือง เมื่อพรานบุญได้ล่ำลาเรียบร้อยแล้ว และเขาไม่ลืมบุญคุณ เขาก็เดินทางกลับมา ระหว่างทางนั้น เขาก็เจอลำธารเส้นเดิมที่ช่วยชีวิตเขา แล้วเขาก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ ในป่าเขานั้น ทุกทิศทุกทางเต็มไปด้วยอันตราย หลังโขดหินนั้นอาจจะมีเสือร้ายที่คอยซุ่มอยู่ ส่วนบนต้นไม้อาจจะมีลิง ที่เป็นสัตว์ดุร้ายแถบนี้อาศัยอยู่ก็เป็นได้ พรานบุญค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆระแวดระวังไปทุกทิศทุกทาง เสียงน้ำที่ไหลกระทบก้อนหินดังเพลิดเพลินยิ่งนัก เขาเจอต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งที่มีร่องรอยเหมือนนายพราน ใช้มีดมากรีดเอายางของมันเพื่อไปเป็นกาวดักนก พรานบุญเดินเข้าไปสำรวจ ใช่แล้ว นี่คือร่องรอยของต้นไม้ชนิดหนึ่ง ที่พรานบุญตอนสมัยเด็กๆได้ใช้มีดกรีดเอาน้ำยางของมัน เพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการทำกาวดักนก ซึ่งเป็นวิถีของพรานป่าทั่วไป พรานบุญตัดสินใจเดินล่องไปตามลำธาร อย่างช้าๆ สายตาสอดส่ายระแวดระวัง เพราะเขาไม่เคยมาที่นี่และเขาไม่คุ้นชินกับสิ่งแวดล้อมที่นี่ ตามวิสัยพรานแล้ว ต้องระวังตัวทุกระยะ ก้าว เขาเดินต่อไปเรื่อยๆด้วยความสดชื่นและเบิกบาน อีกไม่นานเขาจะได้กลับไปเจอลูกเมียเขาแล้ว เขาเดินต่อไป สายตาขับเร่งมองไปตามตลิ่ง เพื่อจะมีสัตว์ร้ายที่คอยซุ่มโจมตี หรืออาจจะมีอาหารบางอย่างที่เขาต้องการ และนี่ก็คือเป็นเถาวัลย์น้ำ ที่สามารถช่วยชีวิตเขาได้เวลาเดินป่า แค่เอามีดตัดตรงนี้น้ำก็จะไหลออกมา แต่ตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องใช้น้ำ เพราะว่าน้ำ ที่สะอาดตลอดเส้นทาง ไม่เป็นที่น่ากังวลเท่าไหร่ พรานบุญเดินต่อไปเร่งฝีเท้าเร็วขึ้น แต่ทันใดนั้น จมูกเขากลับได้ยินกลิ่นอะไรบางอย่างเขารีบวิ่งไปที่ต้นไม้ใหญ่ ก็แอบ และสิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังไว้ มันคือเสือขนาดใหญ่ ที่กำลังเดินมาอย่างช้าๆ พรานบุญตัดสินใจปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เพื่อที่จะหลบหนีไม่ได้กลิ่น เขาขึ้นไปบนต้นไม้ด้วยความชำนาญ เพราะเขาอยู่ในป่ามาตั้งแต่เด็ก เขาขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ และเฝ้ามองดูเจ้าเสือร้ายที่กำลังเดินเข้ามาอย่างโดยไม่รู้ตัว พรานบุญเอาปืนประคบกับกิ่งไม้ และเล็งไปที่ตัวเสือ เขาต้องกำจัดมันก่อน ก่อนที่มันจะรู้ตัว พรานบุญเหนี่ยวไกปืนดังสนั่น เปี้ยง เสือตัวนั้นกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็ว แย่แล้ว พรานบุญทำให้มันตกใจแล้วก็พลาดเป้าครั้งนี้ อาจจะเป็นผลร้ายต่อพรานบุญแน่นอน เสียงเสือคำรามดังลั่นอยู่ในป่า ด้วยความโกรธเกรี้ยว วันนี้พรานบุญอยู่บนต้นไม้ เขาตัดสินใจที่อยู่บนต้นไม้นี้สักพักหนึ่งก่อนที่จะลง เพราะเขาไม่รู้ว่าเสือจะมาซุ่มทำลายเขาหรือเปล่า มันเป็นคราวซวยของพรานบุญจริงๆ แทนที่เขาจะอยู่นิ่งๆ เขาไม่อยู่นิ่งๆ เขากลับไปแหย่เสือ คืนนี้เขาอาจจะเป็นต้องนอนบนต้นไม้ เวรเอ้ย ทำไมฝีมือข้าถึงตกอย่างนี้ พรานบุญบ่นพึมพำ